มาและจ้า มาและจ้า ฉันกลับมาแล้วนะคะ กับราชินีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เนื่องจากยังไม่ได้ทำงานก็เลยต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ทานทุกวันนะคะ เราจะทานสลับกับข้าวค่ะ วันนี้ไม่ได้หุงข้าวก็คือต้มบะหมี่กินนั่นแหละ นี่คืออาหารมื้อแรกของวันนี้เลยนะคะ เริ่มจากการจุดเตาแก๊สนะคะ ต้มน้ำแล้วก็ใส่บะหมี่เข้าไปเลยค่ะ แบบโง่ๆง่ายๆนะคะ เอาตะเกียบไปยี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 นิดนึงนะคะ ทำเพื่ออะไรไม่รู้ไม่ทราบค่ะ พอบะหมี่เราใกล้จะนิ่มนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะ ตามที่เขาให้มาในซองของบะหมี่นั่นแหละ เขาคำนวณรสชาติและอัตราส่วนให้เราแล้ว มันก็จะมีความอร่อย หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำให้เส้นมันแตกตัว เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ใส่ของเหลวอีกหนึ่งชนิดนะคะ เป็นไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะวันนี้ เนื่องจากซื้อมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันจะเน่านะคะ แล้วก็จะปล่อยไว้สักพักนะคะ ไข่เราก็จะอืดแล้วก็ฟูขึ้น มันก็จะมีความคล้ายๆบ่อดักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็เทใส่เอ่ออะไรก็ไม่รู้จานนะคะ ที่ซื้อมาจากอีเกียค่ะ ชอบมาก แล้วก็ผุพังมากแล้วด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือขั้นตอนของการชิมที่เราชอบมากนะคะ นี่ค่ะ ร้อนนะคะ เป่าก่อน จริงๆก็คือร้อนนะคะ รสชาติก็คือยังไม่รู้รสชาติว่าเป็นเช่นไร เป่าก่อนนะคะ เส้นกรอบดีค่ะ เนื่องจากรีบนะคะ สดอีกหนึ่งรอบ อืม perfect